สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง This is Pookie อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพร้อมกับอะไร พร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ไม่ได้แบบว่า มีการเฟกอะไรทั้งนั้น อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ที่ซิดนีย์ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ที่ เชื่อว่าทุกคนอ่ะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนั่นก็คือปุ๊กอะได้ทำ MacBook หาย MacBook หายแบบว่า หายแบบคิดว่าตัวเองรู้ตัวด้วยนะ แต่ว่าด้วยความสะเพร่าของตัวเองที่วาง MacBook ไว้ ในขณะที่ เราได้พิซซ่ามา คือเราหิวตอนนั้นเราก็วาง MacBook เพราะว่า MacBook มันหนักใช่ปะเราวาง MacBook ไว้ข้างๆ ก่อนที่รถ tram จะมา ที่ Paddy Market เออไม่ใช่ Paddy Market เดี๋ยว Paddy Market Tram Station เออใช่
Tram Market
แล้ว คือการที่เราทำของหายขนาดนั้นแล้วเราวางไว้อะ เรากลับบ้านอะแล้วเราก็ออกไปข้างนอก ด้วยความที่เรากลับมาใหม่ แล้วเรารู้สึกว่าเราอะอยากดูหนัง เราก็เลยถามว่า บาฮูบาลีอยากดู watching บาฮูบาลีอยากดูหนังบาฮูบาลีมันเป็นหนังอินเดียนะทุกคน ก็เลยถามว่า where is my laptop แล็ปท็อปฉันอยู่ไหน คือแล็ปท็อปมันหายไปแล้วหาไม่เจอ MacBook กูอยู่ไหน มัน แล้วเราก็เดินกลับไปดูเดินจากบ้านไปเนี่ย กลับไปคือมันคิดในใจว่าเออมันคงอยู่ที่เดิมแหละ เพราะว่ามุมนั้นมันมืด แต่พอเดินกลับไปไม่มีแล้ว ก็ทำงานด้วยความ เฮ้ย MacBook หาย MacBook เราซื้อมาประมาณเกือบ70,000แต่คือมันก็หลายปีมาแล้วที่แบบว่า ใช้มาตั้งแต่สมัยอยู่ที่ไทยเนาะสมัยแบบเรียนมหาลัยที่ไทยอะไรเงี้ย มันก็ถามว่าเสียดายไหมเสียดายแบบเสียดายมาก แต่ทุกคน คือด้วยความที่ปุ๊กอะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ปุ๊กก็จะบอกว่า ปุ๊กอะ เชื่อแล้วก็นับถือท้าวเวสสุวรรณเนาะเพราะว่าแม่ให้มาแล้วก็ตอนไปทำบุญทอดกฐินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาจากแบบว่าเป็น เออเหมือนแบบว่าของบูชาติดตัวอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าแม่บอกว่า เออแม่จะไปบูชาท้าวเวสสุวรรณนะ มาเพิ่มอีกหนึ่งองค์อะไรอย่างนี้ เราก็เลยขอว่าเออถ้าหนูหาเจออะไรเงี้ยหนูจะโอนเงินไปประมาณ 2,000 บาทนี่แหละประมาณ 2,000 บาทก็ประมาณ100 ดอลเนาะ ซึ่งปุ๊กอะก็คิดว่าคงไม่ได้คืนแล้วแหละในใจคือก็ไปดู MacBook รุ่นใหม่อะไรอย่างนี้แล้ว แต่ว่า คือเราถอดใจไปแล้วอะซึ่งวิธีการนะทุกคน ก็จะมาบอกเบื้องต้นว่า เออเราควรแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เราควรระมัดระวัง มากขึ้นก็คือ ปกติไม่เคยถือ MacBook ออกจากนอกบ้านเลยนะ ซึ่งพอถือออกไปมันหนัก ทีนี้เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นทิฟฟานี่หยกหรือว่า ต่างอะไรเงี้ย ก็ถามว่าแบบ มึงเอาโน้ตบุ๊กมาทำไม เพราะว่าปกติมาทำงานเนาะเราคิดว่าเราจะไปทำการบ้าน เพราะว่ามีลูกค้าจ้างปุ๊กทำเรซูเม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมปุ๊กก็เลยว่าจะไปทำในช่วงระหว่างพักเบรก แต่ปรากฏว่าไม่ได้ทำหรอกเพราะว่ามันยุ่งมากแล้วมันเหนื่อยเบรกชั่วโมงนึงแล้วก็เหนื่อยแล้วใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่าทำไมอะไรดลใจทำให้เราอะเอา MacBook ไปวันนั้น แล้ววันนั้นก็คือเป็นวันเดียวกับที่เราทำหาย ซึ่งในใจก็คิดว่า เอ้ย หรือว่ามันเป็นดวงที่เราต้องทำของหายอะไรอย่างเงี้ย นี่คือคิดในแง่ดีนะ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายแหละ MacBook แต่คือเสียดายมากกว่าคือข้อมูลที่อยู่ในนั้นอะไรเงี้ย และที่สำคัญที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าเราไม่ได้เชื่อมตัว Find My iPhone กับ MacBook อะเข้าด้วยกัน มันก็เลยทำให้หาไม่เจอ ปุ๊กก็เลยไปที่ Apple Store อยู่ที่ซิดนีย์ใช่ไหม เขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่ได้เชื่อมไว้อะไรเงี้ย มันก็ทำใจเขาก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เชื่อมไว้ เพราะฉะนั้น iCloud การเชื่อมอะไรเงี้ยสำคัญมากนะทุกคน อันนี้ทุกคนอาจจะรู้แล้ว แต่คือปุ๊กก็ คืออัดไว้แบบเตือนตัวเองว่าเออเราควรจะต้องระมัดระวังมากกว่านี้ หลังจากนั้นปุ๊กก็ไปที่สถานีตำรวจ สถานีตำรวจแล้วก็ บอกเหตุการณ์ว่าเออฉันทำหายตรงนี้ตรงนี้เป็นการเข้าสถานีตำรวจครั้งแรกในออสเตรเลียเลยในซิดนีย์เลยตั้งแต่มาอยู่ว่าเออต้องทำยังไงสถานีตำรวจเขาก็ถามว่า เออ โน้ตบุ๊กเสียอะไรทำหายที่ไหนเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เช็คให้ในระบบว่าก็ไม่มีใครที่เก็บได้แล้วมาคืนนะ ทีนี้เหมือนแบบเพื่อนๆที่ร้าน manager อะไรเงี้ยก็บอกว่าให้ลองโทรไปที่ Service New South Wales ที่เป็นเกี่ยวกับพวกรถ Public Transportation ก็คือไม่ว่าเราจะทำหายรถ tram รถบัสหรือว่า รถไฟอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีหน่วยงาน Lost and Found ที่เขาอะเก็บของพวกนี้ไว้ให้ เขาก็จะให้เขียนว่าของที่เราทำหายคืออะไรเวลาไหน ถ้ามีคนเก็บได้เนี่ย เขาอะก็จะติดต่อเรากลับมา เราจะได้โค้ดเป็น referral number ซึ่งปุ๊กรู้สึกว่าที่เนี่ยทุกอย่างอะทำงานเร็ว ของหายอยากได้คืนที่นี่มันได้คืนจริงทุกคน ที่ปุ๊กได้คืนนะคะ ปุ๊กก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กลุ่มบ้านคนไทยในซิดนีย์เนาะ เพราะว่าอยู่ดีเนี่ยปุ๊กนั่งเลื่อนถ่ายฟีดโทรศัพท์ แล้วมันขึ้นหน้าจอด้วยความที่หน้าจอคอมเราอะตั้งไว้ว่านิชาธนวุฒิเกษมสิน ซึ่งมันเป็นชื่อนามสกุลคนไทยมันยาวอยู่แล้ว ทีนี้ก็มีพี่คนไทยคนหนึ่งไม่ทราบชื่อนะคะ แต่ว่าขอบคุณมากเขามาโพสต์ว่า พอดีว่ามีเพื่อนต่างชาติอะเก็บ MacBook ได้อะไรอย่างนี้ ถ้า เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นของใครอ่ะก็ให้มาติดต่อทักเขามาได้ ซึ่งปุ๊กแบบดีใจมาก คือไม่คิดว่าจะได้คืน ก็เลยรีบทักพี่เขาไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็ สุดท้ายก็มีคนเก็บได้จริงๆอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นคนอินโดนีเซีย
Indonesian
อินโดนีเซียใช่เป็นคนอินโดนีเซีย แล้วก็น่าจะแฟนเขาน่าจะเป็นออสซี่อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณมากแบบว่า thank you so much คือแบบว่า ไม่คิดว่าจะได้คืนอะไรอย่างงี้แบบว่า สุดจริงก็ เราก็เลยจะต้อง โอนเงินไปทำบุญตามที่เราได้ให้สัจจะเอาไว้เนาะโอเค ซึ่งวันนี้ เราก็จะมาโอนเงิน แอปใหม่ที่เราจะลองนั่นก็คือ Remitly ซึ่งอันเนี้ยคือด้วยความที่แฟนเราอ่ะเขาใช้แอปนี้บ่อย แต่เราไม่เคยใช้เลยนะ แฟนเราเป็นคนต่างชาติเนาะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอ้ยทำไมเขาถึงใช้แบบนี้ โอเค Why you should Remitly?
Because Remitly is easy and accurate, and it if you send money now, it goes now. So like it's very quick.
Okay. Okay, I will check it's quick or not.
I'll just come there. I'll just come there.
Come here.
Go that.